อีกประเด็นหนึ่งค่ะ
อ่า
เรื่องของบ้านเอื้ออาทร
บ้านเอื้ออาทรเคหะนะฮะ ตอนนี้คุณชานรงค์บุญพร้อมนะครับ หัวหน้าสำนักงานเคหะชุมชนอุบลนะฮะ อยู่ในสายแล้วนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพูดคุยกันถึง ประเด็นนี้นะฮะที่เราได้คุยกันนะครับ
อืม เอาเป็นหลักการก่อนเนาะ ตอนนี้อยู่ในสายนะคะ
ฮะ
เอ่อ นะคะ ท่านหัวหน้าชาญณรงค์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณกมลคุณนิชราครับ
ครับ
ค่ะ
ผม
สวัสดีครับ
หัวหน้าคะ ขออนุญาตถามในเชิงหลักการก่อนได้ไหมคะ เรื่องของการจับจองเป็นเจ้าของบ้านเอื้ออาทรเนี่ยค่ะ
อืม
ว่ามันมีหลักเกณฑ์นะคะ คุณสมบัติของคนที่จะไปจองเนี่ย เขาต้องทำยังไงก่อนคะ
เรื่องของการโอนสิทธิ์ซื้อขายนะครับ
ค่ะ
อ๋อคืออย่างนี้นะฮะ การเคหะแห่งชาติเนี่ยสร้างบ้านเอื้ออาทรมาเพื่อให้กับผู้มีรายได้น้อยนะครับได้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับในการโอนสิทธิ์เนี่ย ตอนนี้สามารถทำได้นะครับสามารถโอนสิทธิ์ได้เลยจากคนที่ซื้อนะครับโอนให้กับผู้ผู้
อือฮึ
<coughs> บุคคลอื่นขอโทษครับ
ครับ
ค่ะ
มีค่าธรรมเนียมในการโอนสิทธิ์สองหมื่นบาทครับท่านครับ
ฮะ
อืม เดี๋ยวนะคะ หัวหน้าคะ ขออนุญาตถามก่อนว่า อ่า คำว่าผู้มีรายได้น้อยนี่เขาวัดกันยังไงคะ ที่จะจองได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อจะต้องมีรายได้ สี่หมื่นบาทครับผม
สี่หมื่นบาทนี้ต่อ
อืม
ต่ออะไรคะ ต่อ
ต่อครอบ
ต่อครอบครัว
ต่อครัวเรือนนะครับ
ต่อครัวเรือนต่อเดือนเลย
ต่อต่อเดือนใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อ สี่หมื่น บาทก็
ฮะ
ก็นั่นอยู่นะ
ก็หลายๆคนรวมกัน
อืม นะคะ แล้ว แล้วทีนี้ว่า ตอนนี้มันมีประเด็นอย่างเงี้ยค่ะ ขออนุญาตถามประเด็นเลยนะคะ มีคนเขาบอกว่าเหมือนกับมีคนไปซื้อนะคะ บ้าน บ้าน บ้านเอื้ออาทรเนี่ยไว้หลายๆหลัง คือตามสิทธิ์แล้วเนี่ย หนึ่งครอบครัวซื้อได้กี่อันนะคะ
ซื้อได้กี่หลัง
ซื้อได้กี่หลังอะค่ะ
อ๋อหนึ่งหนึ่งคนนะฮะต่อหนึ่งคนครับหนึ่งคนเนี่ย
อ๋อหนึ่งคนใช่ไหมคะ
ซื้อได้สองหลังครับผม
อ๋อหนึ่งคนซื้อได้สองหลังแสดงว่าถ้าครอบครัวนั้นมีห้าคนก็ซื้อได้ถึงสิบหลังเลยสิคะ
หนึ่ง ฮะ
นะ บะหมี่ร้อนๆแบบนี้ถ้าใส่ไข่ต้มด้วยทั้งอิ่มทั้งอร่อยเลยนะ สูตรเนี่ย
เคล็ดลับความอร่อยค่ะ ไข่ต้มที่เซเว่นอีเลฟเว่นกับบะหมี่ถ้วย อิ่มเลย
ไปเซเว่นกัน
ไข่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นกินกับอะไรก็อร่อย
อายุมากแล้วยังไม่รวย จะวางแผนเพื่อวันข้างหน้าอย่างไรดีหนอ ปรึกษา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า สาม หก สอง ห้า เห็นข่าวอุบัติเหตุแล้วใจหาย ถ้าเราเป็นอะไรไป ครอบครัวจะอยู่ยังไง ปรึกษา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า สาม หก สอง ห้า ป่วยบ่อยอย่างนี้ ชีวิตมีความเสี่ยง กลัวต้องจากไปกระทันหัน ทิ้งภาระให้คนข้างหลัง ปรึกษา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า สาม หก สอง ห้า ซื้อของที่มีประกันก็อุ่นใจ ชีวิตเราล่ะ จะมีอะไรประกันว่าเราและคนในครอบครัวจะอยู่ดีมีสุขตลอดไป ปรึกษา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า สาม หก สอง ห้า พ่อประสงค์จันจำปา สำนักงาน เอ ไอ เอ ถนนเลี่ยงเมือง หลังบิ๊กซีอุบล ใกล้ๆสี่แยกดงอู่พึ่ง
สอศักยนต์ศูนย์บริการตกแต่งรถตู้ วี ไอ พี แห่งแรกของจังหวัดอุบลราชธานี ศูนย์บริการตกแต่งรถตู้ วี ไอ พี มาตรฐานและใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานี มีให้คุณเลือกทั้งชุด วี ไอ พี และชุดประหยัดด้วยช่างที่มีความเชี่ยวชาญ ประสบการณ์ยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี มีบริการหลังการขายที่จะทำให้คุณวางใจได้ สาขาหนึ่งตั้งอยู่ที่สามแยกทุ่งศรีเมือง ตรงข้ามศาลแขวง สาขาสอง ก่อนถึงสี่แยกทางไปเรือนจำ สอบถามคุณแอร์ โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 สอง ห้า สี่ หก ห้า หรือ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า
วันนี้ช่างน้อยช่างใหญ่ชอบใจ ยิ่งคนที่กำลังคิดจะสร้างบ้านหรือเจ้าของโครงการ มั่นใจในมาตรฐานสินค้า ถ้ามาใช้บริการที่เมืองวัสดุ เมืองวัสดุ ศูนย์บริการและจำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้างครบวงจร สินค้ามาตรฐานของ เอส ซี จี คอตโต้หลังคาเหล็กไลออน สวยทนติดตั้งง่าย ประตูม้วนบานเลื่อนบานสวิง ตะแกรงไวเม็ดเหล็กคานไวแฟรงและสุขภัณฑ์ห้องน้ำ กระเบื้องปูพื้นมุงหลังคา สีทาบ้าน พร้อมวัสดุก่อสร้างอย่างอื่นครบวงจร คิดจะสร้างบ้านคิดถึงเรา เมืองวัสดุ สองศูนย์แปดหมู่เก้าตำบลหนองกินเพล อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เมืองวัสดุหาง่ายๆ ตั้งอยู่ติดถนนสายวารินศรีสะเกษโทร ศูนย์ สี่ ห้า สอง ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์
ตามสิทธิ์อะ
อ่าครับครับตามสิทธิ์ครับผม้
โอ
ฮะ
ค่ะ อ๋อ แล้วแล้วทีนี้ว่าเขาจะเช็คเช็ครายได้ใช่ไหมว่าต้องไม่เกินสี่หมื่นบาทในครอบครัว
อ่าได้ฮะได้ครับเพราะว่าระบบเราจะโชว์เลยฮะว่าถ้ามีชื่ออยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ให้จองครับผม
ครับ
อ๋อ
ไม่ให้ซื้อครับผม
ค่ะ ทีนี้มันมีประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือเขาบอกว่ามีคนไปซื้อมาแต่เขาไม่รู้ว่าเขาใช้วิธีการไหน <chuckles> นะไปซื้อมาแล้วแบบเหมือนตัวเองมีเจ้าของเป็นเจ้าของบ้านเยอะค่ะ
อืม
แล้วเอาไปขายต่ออะค่ะ อันนี้มันขายต่อได้ใช่ไหมคะหรือยังไง
เอ่อคืออย่างนี้ฮะ อ่าใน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 กระบวนการที่การซื้อขายกันเนี่ย จากกรณีนี้จะเกิดขึ้นเยอะมากเนื่องจากว่า เอ่อมีการซื้อต่อมือมาเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับโดยไม่มาทำนิติกรรมที่สำนักงานให้ถูกต้อง
อืม
นะครับ
ค่ะ
ก็เลยเป็นประเด็นประเด็นขึ้นมาตรงนี้ครับท่านครับ
อ๋อ แล้วแล้วแบบนี้เราจะเราจะแก้ยังไงคะเพราะว่าตอนนี้คนที่ถามมาเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนเขาไปซื้อต่อไม่รู้ว่ากี่ทอดแล้วนะคะแล้วทีนี้ก็มีกระแสบอกว่าพอซื้อมาแล้วเนี่ยอาจจะได้ครอบครองเฉพาะบ้านแต่ว่าที่ดินน่ะไม่ได้ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงคะหัวหน้าคะ
อ๋อที่ดินได้ครับได้ครับที่เอื้ออาทรวารินชำราบใช่ไหมครับท่านครับ
อ๋อไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าจุดที่เขาร้องมาเนี่ยว่าอยู่ในพื้นที่ไหนแต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นหลักการเดียวกันนะคะก็ถามในเชิงหลักการก่อนนะคะหัวหน้า
อ๋อได้ครับเรา ขายบ้านพร้อมที่ดิน
พี่วรินทร์
อ๋อ
ครับ
ไม่ใช่ขายบ้านตัวอย่างเดียว
ค่ะ
ฮะ
อืมแสดงว่าถ้าโอนเนี่ยก็คือต้องได้ทั้งหมดนะคะ
ใช่ครับใช่ครับผมยืนยันครับผม
อืม ค่ะ แล้วขั้นตอนในการที่จะโอนในการที่จะเป็นชื่อของเราจริงๆเนี่ย อยากให้หัวหน้าเล่านิดนึงว่าขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยมันมันเริ่มต้นยังไงแล้วมันจบยังไงอะคะ ถึงถึงจะได้เป็นเจ้าของ
ขั้นตอนแรกเลยนะฮะจะต้อง
ค่ะ
ผู้ซื้อคนแรกนะครับ
ค่ะ
หรือว่าผู้ที่ซื้อต่อเนี่ยไปที่สำนักงาน
ต้องไปที่สำนักงาน
เนี่ยชุมชนอุบลราชธานีที่ ติดกับสวนมะนารมนะครับ
ค่ะ
ครับ ครับ ฮะ
ไปไปติดต่อ
แล้วก็ครับ
ค่ะ เชิญค่ะหัวหน้าเชิญค่ะ
แล้วก็ไปทำเรื่องเพื่อที่จะโอนสิทธิ์กันครับผม
ครับผม
แต่ขออนุญาตเรียนอย่างนี้ว่าคนที่ซื้อต่ออาจจะไม่เข้าใจกระบวนการตรงนี้น่าจะไปซื้อขายกันโดยไม่ผ่านสำนักงานนะครับไม่
ฮะ
อ๋อ
มาทำนิติกรรมให้มันถูกต้อง
ค่ะ
นะครับผม
อืม ก็คือเหมือนไปนั่นเองแล้วก็ไม่ผ่านทางการเคหะนะคะ
ฮะ อืม
แล้วทีนี้ถ้าไปทำกันเองแล้ววิธีการแก้มีไหมคะ
ครับ อ๋อวิธีการแก้ก็คือผมต้องดูข้อเท็จจริงก่อนว่าซื้อขายกันมายังไงอะครับผมซื้อต่อกันมากี่มือกี่ทอดซึ่ง
ค่ะ อืม
ปัญหานี้ก็คือเกิดก็คือหนึ่งคนแรกเนี่ย หายไปเลย
ค่ะ
นะครับไม่สามารถที่จะตามได้ ก็เลยไม่สามารถที่จะโอนให้คนต่อๆไปได้ครับ
ค่ะ อ๋อ เอาแล้วถ้าเกิดว่าเราตามเขาไม่ได้คนซื้อทำไงอะคะ <chuckles>
คนซื้อต้องไปติดต่อที่สำนักงานแล้วเราก็จะมีกระบวนการเยียวยาตรงนี้ครับว่าจะช่วยเหลือได้ยังไงบ้างเช่น
อ๋อ
อาจจะต้องไปซื้อบ้านหลังใหม่อย่างเงี้ยฮะ
โอ้ ค่ะ อืม เนาะก็คือถ้าเกิดว่าไปติดต่อกันเองนะคะโดยไม่ผ่านสำนักงานเนี่ยทางแก้ก็คือต้องเข้าไปหาสำนักงานก่อนให้สำนักงานหาทางแก้ไขให้ นะคะ
ใช่ครับผม
อืมค่ะแต่ว่าถ้าให้ถูกต้องจริงๆการซื้อขายการโอนต่างๆเนี่ยก็ต้องผ่านสำนักงานให้สำนักงานเป็นคนรับรู้แล้วก็จัดการให้ใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับผมเหมือนเหมือนเราไปโอนที่ที่ที่ดินนะครับจะ
ครับผม
อ๋อ
ต้องไปไปทำนิติกรรมที่ที่สำนักงานนั้นๆนะครับอย่าอย่าไปซื้อขายกัน
ที่ดิน อืม
ข้างนอกเด็ดขาดนะครับเพราะว่าท่านจะไม่ได้สิทธิ์เลยนะ
ฮะ
อืมค่ะแต่ว่าที่แน่ๆที่เขาสงสัยว่าการซื้อต่อนะคะไม่ใช่ได้แค่บ้านนะได้ทั้งหมดนะทั้งบ้านแล้วก็ที่ดินนะคะ
ครับผม
อืม
ครับที่บ้านเอื้ออาทรวารินชำราบยืนยันครับ
ครับ
ค่ะ
ผมได้ทั้งบ้านและที่ดินครับผม
ครับ ฮะ
ค่ะนะคะถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจก็ให้เข้าไปพบท่านหัวหน้าชาญณรงค์นะคะขอคำแนะนำเพิ่มเติมได้เลยที่สำนักงานนะคะ
ฮะ ครับ ฮะ
ครับยินดีครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะอ่ะมีอะไรฝากทิ้งท้ายไหมคะหัวหน้าคะ
ครับอยากจะฝากเรียนท่านพี่น้องประชาชนที่ซื้อต่อบ้านต่อบ้านเอื้ออาทรต่อจากคนอื่นนะครับ
ครับ
ให้ สอบถามรายละเอียดหรือว่าพื้นฐานในการซื้อมาก่อนนะครับก่อนที่จะไปซื้อขายกัน
อืม
นะครับมิเช่นนั้นท่านอาจจะสูญเงินเปล่า
ค่ะ
อืม
นะครับเคสอย่างนี้เกิดขึ้นเยอะมาก
อืม
ฮะ
ก็ค่อยๆแก้ไขกันมาเยอะแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
ครับท่านครับ
ครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ขอบ ครับ ขอบพระคุณนะครับ
ผมครับท่านครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ ท่าน
หัวหน้า
ชาญณรงค์บุญพร้อม
ครับ
นะคะจากเอ่อ
สำนักงานเคหะชุมชนอุบล
ปั๊มบางจากแจ้งสนิท ปั๊มน้ำมันครบวงจร พลังงานสะอาดที่ยั่งยืน ประสิทธิภาพเหนือกว่าด้วยน้ำมันตัวใหม่ไฮดีเซล น้ำมันประสิทธิภาพสูง ราคาเบา สะดวกสบายด้วยร้านมินิมาร์ทสะดวกซื้อ ร้านกาแฟอินทนิน ที่มีกลิ่นหอมละมุนละไม รสชาตินิ่มนวล ด้วยสูตรเฉพาะของอินทนิน ร้านคาแคร์ ที่พิเศษด้วยระบบเคลือบสีฟิล์มแก้วแท้ๆ จากแม็กไกวส์ ปั๊มบางจากแจ้งสนิท ปั๊มน้ำมันครบวงจร พลังงานสะอาดที่ยั่งยืน ตั้งอยู่ถนนแจ้งสนิท ใกล้โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ต้องตากแดดทำไม ไกลก็ไกล จ่ายใกล้ ๆ ที่นี่ True Big Buy ชยางกูล Big Buy รับชำระฟรีสำหรับค่าโทรศัพท์ True Move True Online และ True Vision และพิเศษสุด ค่าน้ำค่าไฟ โทรศัพท์ ที โอ ที บัตรเครดิต เค ที ซี ยู โอ บี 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 เอ อีออน Easy Buy ประกันภัย ประกันชีวิต และอื่น ๆ แค่บิลละ ห้า บาท ต้องตากแดดทำไม ไกลก็ไกล จ่ายใกล้ ๆ ที่นี่ True Big Buy ชยางกูล
ปีใหม่นี้มาร่วมกันหยุดความสูญเสีย และเปลี่ยนให้เป็นความปลอดภัย ด้วยวินัยและน้ำใจของทุกคน
ประเทศไทยเกิดอุบัติเหตุทางถนนอันดับ สาม ของโลก ร่วมรณรงค์ ถนนปลอดภัย คนไทยปลอดภัย โตโยต้าดีเยี่ยม ที่นี่ให้แต่สิ่งที่ดีที่สุด
เย็นนี้ไปกินที่ไหน ศูนย์รวมอาหารถูกใจ ร่มรื่น หลากหลาย ไปยูพาร์ค สุดยอดร้านอาหารเด็ดของเมืองอุบล มารวมอยู่ที่นี่ เช่น แซบซอยเก้า บุฟเฟ่พลยางคำ ส้มตำถาด สองสี่เก้าเก้า ชาบูอินดี้ ร้านเนื้อย่างเกาหลี อุ๋งอิง กุ๋งกิ๋ง ที่จอดรถสะดวกสบาย บรรยากาศร่มรื่น กินเสร็จมีที่ช้อปปิ้งได้ตามใจ ยูพาร์ค ถนนชยางกูล แยกวนารม เปิดบริการ ห้าโมงเย็นถึง สี่ทุ่ม เย็นนี้ไปกินที่ไหน ศูนย์รวมอาหารถูกใจ ร่มรื่น หลากหลาย ไป ยูพาร์ค ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า